บ้า เนี่ยนอนบ่เทียเลย
นี่อบลงไปครับ เราจะมักไว้จักมือหนึ่งครับ
อืมสามมือยังแซ่บ
สอง <laughs> ว่าสองสามเลยกี่ทับเลยว่ะ บอกว่าท่านมาไว้ว่าสี่แล้วใครบอกรุ่นจ้ะ
มันมันเที่ยงสอดเหมือนกัน
นี่
ไก่อ่อนพอดีแซ่บเลย
เนี่ยมันจะว่าไก่อ่อน
อืม ไก่อ่อนกับไก่ลงกันไหนแซ่บกว่าเนี่ย
สูสีเฮ้ย
สูสี ต้องเสื้อเอื่นเด้อ ซุมื้อนี้ เสื้ออาจารย์เอื่นเลย
บ่แนวมันนี่บ่ฮู้นำเลยล่ะบื้อครับผมอ่ะ
เอาหมู หมูจากไก่อ่อนไก่ลงหมด
เดี๋ยว ต้องเงียบๆจักหน่อยครับผม
ขอทุกซอกครับนี่ครับ สูตรเด็ดครับน้ำจิ้มนี่บ่ลองไปเฮ็ดเบิ่งครับ
อืม
บ่ได้ได้สูตรก็ ทักมาครับที่ได้มื้อนี้ล่ะ
ครับผม
คันจำได้
ก็สิก็สิเบิ่งในคลิปคือกันล่ะติ
มาฝากเลย
นี่
อ่ะอย่าไปงงใส่นักมัน
เอ้ยให้ฟัง หนังลุงก่อนเด้
เมียน
อ่าเบิ่งบรรยากาศกัน
เอาทางหนังบ่
ครับผมสวัสดีทุกคนที่กำลังเบิ่งอยู่ครับผมมื้อนี้เข้ามาบ้านอาครับพอดีบ้านย่าใกล้กันกับบ้านเอิ้น Channel อาลั่นทุ่งก็เลยว่าบ่ได้เห็นกันโดนก็เลยว่าสิเอาไก่มาเฮ็ดสู่กินครับผมต้องขอบคุณในอาลั่นทุ่งครับเอาไก่มาก็เลยชวนมามาเฮ็ดคลิปบ้านเอิ้นแนวซั่นก็เลย ขี่รถเข้ามาหาครับผมเนี่ยบ้านของ ไอ้ย่าของผมเองนะครับ อยู่หม้องทางโค้งนะครับนี่สิเป็นบ้านเอิ้น Channel ตอนนี้เขากำลังถ่ายคลิปอยู่นี่เป็นไลฟ์สดท่าครับผมทักทาย ขอโทษขออภัยไว้ก่อนครับสำหรับ สัญญาณหรือสั่นครับผม กล้องมันอาจจะสั่นภาพอาจจะสั่นกล้องหน้าบ่ดีครับผมโทรศัพท์ หน้าจอไอ้กล้องหน้าผมมันแตกครับแล้วก็ เดี๋ยวสิทักทายกันครับผมให้อาร์ตเขาเอ้อเอิ้นแล้ว มาครับผม พู้นตั้งแต่ปีใหม่ตั้งแต่เฮ็ดหลายคนติดตามมาแต่โดนครับผมอาจสิเคยเห็นแบบว่าแต่เก่าร่วมทีมกันดูกินหยังอยู่ร้านครับผมแต่เก่าเคยเฮ็ดร้าน ร้านขาย เหล้าตอนคืนหุ้นกันสามคนครับผม ร้านยูทูบเบอร์แต่ว่าก็ ประสบความสำเร็จไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> ประสบความสำเร็จไปเรียบร้อยแล้วแบ่งเงินกันก็สิบ่ถูกครับผมเด้อ <laughs> ครับก็หัวแต่แบบว่ามีโอกาสได้มาถ่าย อย่างไกลครับผมมื้อนี้
เอาออกมาข้างนอกก่อน
ต้องขอบคุณอาร์ตลั่นทุ่งครับผมเข้าไปเบิ่งครับผมคลิปเต็มๆก็คืออาร์ตลั่นทุ่งเฮ็ด
จัดขา
แม่นครับผมรอรับชม
ตั้งแต่ แม่นผมคลิปเต็มๆก็คือนี่สิเป็นไลฟ์สดเกริ่นๆก่อนที่กิน ครับผมก็จะ
อ่าได้อยู่บ่
ปิดไลฟ์สดครับผม แต่ว่านี่ก็สิเฮามาทักทายส่วนที่เฮ็ดแล้วครับผม
แม่นครับผมคัน
ต้องขอบคุณสถานที่พร้อมไอ้เอิ้น
กรรมการ
Channel ผมบ้านไอ้เอิ้น Channel
หอมเลยครับ
เพิ่นเป็นพ่อครัวเฮ็ดนำกันครับ
บรรยากาศดีไร
เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์อู้หันอ่านคอมเมนต์อยู่เสียดายอย่างเดียวกล้องหน้ามันเสีย นี่แม่กล้องหน้ามันเป็นเสีย
เจ้าของอาหารใช้ไฟเองสิกันนะ อันดี
สวัสดีรอบนึงครับผมอู้สามสิบคนเบิ่งครับสบายดีครับผม
ไปเห็นอยู่
เนี่ย
ใครว่างอย่างนี้ ใครโอใครว่างเพิ่งสวนลูกอีสาน
ผมก็จากที่สร้างมาวันนี้
อู้ข่าวก็ฮอดผุนไว้เถอะวะ สวัสดีค่ะได้หยังกิน
เป็นยังกิน
กันเนาะ ได้หยังกินอ่ะแล้วขอไปเบิ่งในช่องอารันทุงครับผมอู้เสียดายกล้อง
ย่างย่างไก่ครับผมมื้อนี้เฮาย่างไก่ สูตรหมักของไอ้เอิ้น Channel ครับผมมื้อนี้สูตรหมักแซ่บๆรอชมเลยครับผมเมนูเด็ดๆของเฮามาเฮ็ดกินกับแกล้มกัน เมนู ง่ายๆวันนี้ครับ
เดี๋ยว มารอบหน้าเต่าบ่แบงสิเต่าสินี่ว่านี่
บ่ ลุงพลเป็นจั่งใดลุงพลนั่น เป็นจั่งใดซุมื้อลุงพลมันอยู่พ่อใหญ่ข้างเรือนเราอยู่บ่
ครับผมเพิ่นเปิดร้านสอนอยู่ครับ <laughs> เดี๋ยว ไอเดี๋ยวบอกสถานที่ก่อนครับตอนนี้อยู่บ้านเอื้อน Channel ครับผม ยูทูบเบอร์ครับผมมีแต่ช่องดังๆนั่นเลยครับผมยูทูบเบอร์เจ้า ไอไอเอื้อน Channel ครับแล้วก็ไออาร์ตลั่นทุ่งครับผม
ครับผม
แล้วก็มี
เราอะ เดี๋ยวละ
มีน้องเขามาอีกคนนึงครับผมเดี๋ยวจังทักทายกันครับ
ครับผมเอาหน้ามึงนะ
เลย เป็นกล้องหน้าก่อนเนี่ยไปแล้ว เป็นกล้องหน้าดีกว่าเพราะมันบ่ชัด เก็บบรรยากาศ
เราต้องเป่าเรื่อยๆนะครับที่แรก
ก็คือ
โคเข้าดิเอามาคนไกลกัน
ผู้ใดอยากถามข่าวถามข่าวสุภาพหรือไปไปมาๆจังใดก็
ใส่
ถึงอาร์ตถึงเอื้อนครับผมพิมพ์มาได้ครับ เมนูมื้อนี้ก็สิเป็นไก่ไก่ของไอ้อาร์ตครับผมมันเป็นคนเลี้ยงไก่เลยล่ะมื้อนี้
บ่ได้เลี้ยงครับผมมันรักมาให้รับผิดชอบหาคนรับผิดชอบช่วยกันเดี๋ยวนี้
มาโอ้ กินข้าวใครอยู่กินข้าวมาล่ะ
หาผู้หาเลยเราได้ขึ้นเฮียนพยาบาล
มาเบิ่งแววเบิ่งซื่อดอกเห็นงานเฮ็ดหยังกันเบิดแล้ว ก็เพิ่นกำลังแบบเฮ็ดคลิป ลงครับผมช่องไอ้อาร์ตลั่นทุ่งลองเข้าไปเบิ่ง
อนาคตรอเบิ่งฟาร์มไก่ฟาร์มเป็ดผมด้วยครับผม สิเลี้ยงไว้ไหนทักก็ไปเอิ้นล่ะไปเฮ็ดสู่กินเมนูสู่กิน
โอ้ โอ้แต่ว่าจองตำแหน่งรอพอไว้แล้วเด้อซะ แล้ว สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนครับผมแล้วก็ดีใจครับ เดี๋ยวผมอยากคอมเมนต์เนาะ ทักทายถามข่าวถามข่าวได้เบิดทุกคนเดี๋ยวสิให้มาตอบครับผม ยังติดตามทุกคนอยู่เด้อครับผม หวัดดีอาร์ตเอิ้นน้องทักครับผม บ่มาเวียบ่มาเวียงจันทน์อีกบ่
ไปท่านใด
โควิดหายโควิดหายเดี๋ยวผมพามื้อนี้จะให้ทักกินจุตับครับผม
อาร์ตคือรอดอกมื้อ
เอาอยู่ทัก
โอ้กินข้าวมาแล้วเว้ย
ผมก็ง่วงแล้วดิ
บ่ กินข้าวมาแล้วเว้ยย้านบ่อิ่มแล้วบ่ทันกิน บ่เห็นรวมแบบนี้โดนล่ะลูกพี่บ่มาบ่เดี๋ยวก็ตามมาผม
มาครับผมโทรหากันอยู่
สวัสดีจ้าน้องทักกับผม
แต่ละคนเพิ่งได้มาอยู่บ้าน
คือเก่าล่ะครับแซ่บคือเก่าฝีมือเอิ้นกับอาร์ตนี่สุดยอดแล้ว ผมก็ต้องขอโทษไว้ก่อนเพราะว่า
คิดได้มื้อนี้คือเก่าล่ะ
บ่ <coughs> คิดได้มื้อนี้ครับผม
ไฟแห้งอีกอะ
ผู้ใดอยากได้สูตร
เอาขี้เถ้าใส่มือ
ผู้ใดอยากได้ได้สูตรไอ้เอิ้น Channel ว่าสิไปเบิ่งในคลิปขายคือเก่า <laughs> สูตรนี่ครับผมโอ้ยมีเสียซองผมตัวนี้
เหลือตัวเดียวครับ
อันนี้เสียยัง เป็นเมนูทักทายครับผมพิมพ์มาทักทายสอบถามมาสัญญาณชัดบ่เนาะครับนี่
ด้านพุ่งกับข้าวโถง
ปึ๊บ
มีเขาบ่ล่ะเนี่ย
พวกนี้เขาเจ้าแต่ละถุงบุรุษ
สวัสดีจ้าน้องท้าครับผม โอ้ เอิ้นซ่อมเครื่องซักผ้าขายเพิ่นคือเครื่องซักผ้าอยู่เรือนนี่
ต้องใส่เงี้ยนี่เหรอ
แน่นอนเด้อวะ
หุงหุงข้าวเจ้ากินกับย่างไก่มันสิคือบ่
สวัสดีรอบนึงครับผมบ่ชัดครับ
มีแต่เขาเจ้าเนี่ยมัน
อืม
มีข้าวเจ้าได้อยู่เรือนมีอยู่
ภาพบ่ครับคือสัญญาณครับผม ก็คือกล้องหน้าผมมันเสียครับ
ตัวเดียว จะเอาหงมาให้เกียร์
อืมสวัสดีทักษ์ อินดี้ครับผมกำลังคุยกันเรื่อง
จะไปเปิดที่เซเวลานสาขาสองไปเปิดเซ
ต้องถามไอ้อาร์ตเด้อบัดทีนี้
บ่ปกติเคยศึกษาแล้วคันเปิดร้านเราอย่าไปเปิดสาขาหนึ่งครับผมต้องเปิดสาขาสิบ สิบเอ็ดมันจั่งแบบส่งคือหลายสา
กันไปไสบ่เห็นมาหากัน
ก็อยู่
ว่าจั่งใดอาร์ตเนาะ
ช่วงนี้ผมก็ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูอ้อยที่ผมไปทำงานโรงงานจะเป็น
ครับผม ต่างคนต่างมีภาระครับ
ต่าง คนต่างมีงานเฮ็ดต่างคนต่างมีแนวรับผิดชอบครับผม
ครับผม
เพื่อนเพิ่นก็ไปทำงานแผงโซลาร์เซลล์คันบ่ว่างก็บ่ได้มาเจอกันครับผม
ครับผม
กันย่างบ้างกับไปเล่นไปอยู่ศูนย์กู้ภัยครับเลย
เดี๋ยวก็สิให้อาร์ตกับสวัสดีจ้า เอฟ ซี ฟินแลนด์ครับผมก็สิให้อาร์ตกับเอิ้นตอบนำเพราะว่าอันนี้มันเป็นช่องของผมก็สิเห็นหน้าผมตัวแล้วห่าลางคนก็เป็น เอฟ ซี อาร์ตกับเอิ้นครับผม
นำกันล่ะครับผมเอฟซี
ถามข่าวตามเบิ่งนะจับจับหายครับ
นะ
นี่โอเค
กล่องเร่งเสร็จ
กล้องก็
กล้องหน้ามันเสียห่วยโอ้เสียงเลย
ไอ้เอื้อนๆไปหมุนเสาอากาศจักหน่อยหน่อยไป
จุดหน้าขึ้น
เสียงเลยเอามันตัดไปเลยนะ
เออจุดหาคืนนะมันก็ชัดแล้วชัดแล้ว โอ้ทักทาย เอฟ ซี ไอ้ทักลั่นทุ่งนาครับผม
โอ้
ฝาก
เห็นว่าคุยด่วนแหมมันเนี่ย
ฝาก เอฟ ซี ไอ้ทักลั่นทุ่งติดตามช่อง
นี่ผู้ใดสิไลฟ์สดต่อบ่นี่ผู้ใดสิไลฟ์สดต่ออยู่บ่กล้องกล้องหน้ามันบ่ดีเว้ย
น้อยๆของไอ้อาร์ตลั่นทุ่งนำเด้อครับผม เป็นได
เออเสียหายเลย
เอามามาสิส่งให้
เสียบใหม่
เฮ้ยได้การคือ
ได้อยู่
หนังบ่ใหม่
ได้อยู่ได้อยู่หนังมาใหม่
ผู้ใดสิไลฟ์สดต่อบ่นี่ส่งให้นี่เพราะว่ากล้องหน้ามันมันทักทายยาก
ทักทายได้คือ
เรื่องเลย
อยู่ สวัสด
เฮ้ยเสียีหายเลย
เดี๋ยวรอชมเมนูเด็ดๆอย่างไก่สูตรหมัก ของบ่าวเอิญ Channel ครับผม
อืมช่องเจ้าของก็ว่าเนี่ย
ช่องทำไม
นี่เดี๋ยวของมาเอิ้นเดี๋ยวยังว่าอยู่
บ่สูตรสูตรหมักของไอ้เอิญ
โอ้ สูตรอะ
ช่วงนี้เปลี่ยนลุคมีหนวดมีเคราเดะ
บ่มีผู้ใดทักทายแหน่บ่นี่จำหน้า
จั่งว่าจำหน้าได้บ่บุ
โอ้เนี่ยอันเก่าเลย
ห่างหมดแล้ว
ยัง ยังบ่ทันได้อัปเดตอยู่
มีผู้ใดไลฟ์สดต่อวันนี้ไลฟ์สดอยู่
ได้ไหมได้
บ่ที่ส่งให้นี่แม่นเองนะ
ได้ต่อบ่
เพราะว่ากล้องหน้ามัน เอฟ ซี
ทุกคนครับโอ้ขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม เดี๋ยวกำลังสิ
กินหยังน้อ
เปิดร้าน เปิดร้านเหล้าต่อครับผม แต่ว่าสิเป็นร้านยาดองแล้ววันที่นี้
บ่ มีแบบร้านหมอนวดอยู่บ่
เป็นกั๊กเป็นกั๊กตัว
ฮะ
มันต้อง ต้องหาสปอนเซอร์ก่อนครับผม
<laughs> เอาเนี่ยไอ้ทักถือ
จักสิจักสิเว้าอิหยังเนาะก็คือไลฟ์สดถาม
อยาก
ทักทายครับผม
อยากอายกล้องอยู่ว่าช่วงนี้บ่ได้ไลฟ์สดโดนแล้วเดะทัก อยากอายกล้องเลย คลิปก็บ่ได้ถ่าย
บ่แล้วกล้องหน้ามันเสียบ่เห็นบ่มันคนละที่กันเลยก็ เอาฟีลบรรยากาศดีกว่าครับผมทักทายกับเอื้อนเอื้อนมีธุรกิจมีหยังสิฝากกับเอื้อนซุมื้อนี้
เฮ้ยมีหลายแนวตัว
น้ำหยดน้ำหยดเข้าไปเบิ่งครับในช่องของเอิ้น Channel ครับผมทุน คลิปคือเก่าครับผม
รับรับออกแบบอิสระครับผมอยากได้เครื่องหยังก็ลอง ลองสั่งมาเบิ่งครับให้ ลองง่ายให้โจทย์มานะครับแล้วก็ทุนมานำครับ
อืม เฮ็ดได้เบิดทุกอย่างครับผม
เฮ็ดได้เบิดครับ
นี่สิเป็นเอิ้น Channel อันนี้ก็อารันทุ่งครับผม
เดี๋ยวนะ พาไปชมมันหุ่นยนต์กันตัวล่าสุด ไอ้อาร์ตบ่ไปฉีดบ่ต้องห่วง
ให้ไปเบิ่งหุ่นยนต์ให้เอิ้นดูมันเป็นจั่งใด
เฮ้ย อัน
บ่เป็นตา NASA เขามาปล้นเรา <laughs>
เออถ้ามึงตู้เครื่องมือมันสิหก
เบิ่งหุ่นยนต์ครับผมให้เอิ้นเพิ่นเพิ่นซุ่มเด้ช่วงผลิตหุ่นยนต์เด้
ได้ละ
สวัสดีสี่สิบสามคนดูครับผม ขอฝากช่องน้องใหม่แหน่เด้อครับ ตอนนี้อยู่เวียงจันทน์ ครับผมฝากนำครับผม เอ โอ เอ็น ก็ นี่ล่ะครับเขาเบิ่งก็ฝากให้นำครับผม น่ะมืดแล้วพร้อมไปนี่ โอ้พอดีพ่อไอ้เอิ้น Channel มาจะไปขาย อั่น
นี่คือมืด
ขายดีบ่พ่อ
ครับผมขายดีวะ
โอ้
มามืด
คนมาจะไปขายของผมพ่อวันนี้เป็นคุณพ่อของเอิ้น Channel ครับผมรอเหลาเลย โอ้มาแล้วหุ่นยนต์ เฮ็ดขายบ่นี่เฮ็ดขายบ่นี่แบบนี้
ก็ ตอนนี้ขายแต่วงโตบอร์ดมันกับบอร์ดพวก
ขี่ได้มันเข้าไป
ที่ได้สบายเนี่ย
เรือ
ก็ได้
สี่สิบแปดคนดูโอ้ดีใจหลายมีคนเบิ่ง
แล้ว
เอา
เมื่อรถเป็นเงียนไว้ ไม่กระดอกเป็นเงียน
เฮ็ดเองครับผมนี่ก็คือ บ่ไปได้ซื้อมาก็คือเอิ้น Channel เป็นคนเฮ็ดเองเบิดเลยครับก็
นี่ครับแต่ว่าข้างในมันสิอุญุอัญญะจักหน่อย
นั่น
ตัวนี้เป็นตัวต้นแบบ
ซุ่มมันเข้าไว้นี่
นี่แหละจับวางวางวางเสร็จรถ
อืม รอเขาไปเบิ่งได้เฮ็ดคลิปบ่นี่
เห็ดอยู่
เดี๋ยวเขาไปเบิ่งครับผม เอิ้นเอารถออก
นะ
โอ้ยเฮียนเอื้อน Channel มีฮอดร้านตัดผมตัวนี่ห้าสิบเอ็ดคนดูอู้จักสิจักสิเว้าอิหยังต่อผมเพราะว่ากล้องหน้ามันเสียและก็รอเบิ่งคลิปเต็มๆต้อง อยากรู้ว่ามาเฮ็ดอิหยังมื้อนี้ต้องเบิ่งในช่องอารันทุ่งครับผมบ่อนก็เอิ้น Channel
ไอ้อาร์ตไอ้อาร์ตลองเห็น
นี่บ่ได้ไลฟ์สดต่อบ่
บอบอ
ครับผม
รอชมคลิปเต็มเลยเฮา
ก็ นี่แหละครับมื้อนี้อาจสิลงคลิปช้าจักหน่อยสิมีแกงผักขี้เหล็กอยู่ก็สิรอเข้าไปเบิ่งครับผมเจอกันคลิปหน้าเนาะเนาะมื้อนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมผิดพลาดไหนก็ขอโทษไว้ณตรงนี้เลยครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับไปแล้ว
อันใดยังกิน
ย่างไก่บ่
อ๋ออย่างไกลเราเราก็ยังนี่
เรา
เราครับผม
เรายัง